สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้มาพบกับโค้ชเบิร์ดการตลาดพันล้านนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันนะครับ การตั้งค่าการตอบกลับที่บันทึกไว้นะครับสำหรับใช้ในการตอบลูกค้านะครับสำหรับคำถามและคำตอบที่พบบ่อยๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับในการมานั่งพิมพ์หรือไปหารูปภาพอยู่นะครับอ่ะอันดับแรกครับเข้าไปที่ตัวจัดการเพจครับแอปพลิเคชันตัวจัดการเพจนะครับ แล้วก็เข้ามาเลือกนะครับใน INBOX ของของใครก็ได้ครับสักหนึ่งคนอ่ะสมมติผมจิ้มมาปุ๊บหนึ่งคนใครก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่จุด สี่ จุดด้านซ้ายนะครับอ่าแล้วก็ไปคลิกคำว่าการตอบกลับที่บันทึกไว้นะครับ อันนี้นะครับจะสังเกตว่าผมสร้างไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็ไปกดคำว่าสร้างนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ ที่เราจะตั้งเป็นเมนูอะไรครับอ่าสมมติผมตั้งเป็นฮอร์โมนห้าสีอ่านะครับ อันนี้คือผมจะตั้งเมนูฮอร์โมนห้าสีอ่ะแล้วผมก็เอาข้อความที่เราอาจจะมาพิมพ์ใหม่ก็ได้ หรือพิมพ์มาให้เสร็จแล้วก็ก๊อปเอามาวางในที่นี้ครับผมก๊อปมาเรียบร้อยแล้วอ่านะครับก็สามารถกดวางได้เลยฮอร์โมนห้าสีใช้คู่กับ โฟร์ทรี สามารถเลิกใช้ปุ๋ยได้เลยครับอ่ะก็ไปหารูปมาหนึ่งรูปครับ ไปหารูปมาหนึ่งรูปรูปฮอร์โมนห้าสีนะครับอ่าโอเคอ่ะเจอแล้วปุ๊บนะครับอ่ะแล้วก็เอามาใส่ครับใส่รูปได้หนึ่งรูปครับเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทำการกดบันทึกทันทีนะครับอ่านี่คือจะเป็นเมนูที่เราสร้างไว้นะครับเห็นไหมครับว่าผมสร้างเมนูต่างๆเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เพราะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์หรือมานั่งหารูปภาพให้เสียเวลาครับอ่ะพวกรีวิวต่างๆครับวิธีการใช้แต่ละอย่างโปรโมชั่นแจกทองตัวแทนนะครับอ่ะนะครับส่วนผสมต่างๆหรือปริมาณการใช้สำหรับ โฟร์ทรี นะครับการตั้งให้ลูกค้า add ไลน์มานะครับอันนี้คือตัวอย่างนี้ครับผมตั้งไว้เพียบเลยนะครับหรือแม้แต่กระทั่งคำทักทายครั้งแรกราคา โฟร์ทรี โปรโมชั่นลุ้นทองนะครับแล้วก็โปรโมชั่นรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอ่ะสมมุติเราจะกดใช้อ่ะสมมุตินะครับเรา back กลับไปก่อน สมมุติว่าเราจะกดใช้อ่ะเราจะส่งให้ใครเราเข้าไปที่คนคนนั้นครับปุ๊บอ่ะสมมติผมเข้าไปที่คนนี้แล้วก็จิ้มไปที่จุดสี่จุดครับแล้วก็ไปเลือกมาครับอ่ะแล้วก็สามารถกดส่งได้เลย ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเราก็จะส่งข้อมูลให้เขาได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถตอบแชทลูกค้าได้อย่างง่ายสะดวกสบายโดยการใช้เมนูการตอบกลับที่บันทึกไว้นะครับแล้วนำไปใช้กันเยอะๆนะครับนะพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ